สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกสั้นทรงโบวี่เกรดพรีเมียมมาแบ่งปันให้นะครับผม สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้เล่ม ใหญ่อยู่นะครับผมดูแบบเนียนๆเลยนะครับผม นี่ สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายนะครับแบบสองชั้นนะครับตรงกลางสีดำนะครับผม มีหมุดกระดุมให้หนึ่งตัวนะครับหมุดกระดุมนี่รูป หมวกนักรบนะครับหมวกเหล็กนะครับผมสวยแน่นอนนะครับผม ของดีนะครับเล่มนี้ผมบอกเลยนะครับแกะลายยันด้านหลังนะครับมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับผม สวยงามจัดๆเลยนะครับผมเล่มนี้บอกเลยนะครับผม นี่ ทรงโบวี่นะครับ นี่ เป็นมีดพกสั้นนะครับเล่มนี้ความยาวรวม สิบจุดแปด นิ้วนะครับเกือบเกือบสิบเอ็ด นิ้วนะครับผมใบมีดเหล็ก เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับผม ความยาวใบมีดหกนิ้วนะครับปลายแหลมทรงสวยใบมีดสองสีตรงนี้ขุ่นตรงนี้เงานะครับผม สวยจริงนะครับเล่มนี้ผมชอบมากนะครับผม ไม่รู้พี่ๆจะชอบเหมือนผมไหม ความยาวใบมีดหกนิ้วนะครับความยาวด้ามจับ สี่จุดแปด นิ้วความกว้างใบมีด หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับความยาวหกนิ้วกว้าง หนึ่งจุดสาม สันหนาสี่มิลนะครับตรงนี้ตรงนี้ slope นะครับเพื่อให้น้ำหนักเบานะครับผม กาดเป็นเลสแกะลายเอ้ยเป็นเลสปัดเงานะครับหนาๆเลยนะครับผมทรงสวยนะครับผมนี่ ปัดเงานะครับผมด้ามจับไม้แท้นะครับผม สีสวยยึดหมุดโมเสสนะครับฝั่งละสองจุดนะครับตรงนี้เป็นตาแบนนะครับผม แบนเดียวกับปลอกหนังนะครับผมมีดนำเข้าเกรดพรีเมียมนะครับผม เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับกาดเป็นแบบสวมนะครับจากล่างขึ้นบนนะครับผมหรือบนลงล่าง นี่งานเนียนกริบนะครับเนียนกริบผมบอกเลยของดีนะครับเล่มนี้สันท้ายมีรูรอยเชือกแถมเชือกหนังวัวแท้ให้นะครับสินค้าพร้อมปลอกแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ หนักอยู่ครับผม สองร้อยแปดสิบห้ากรัมนะครับผมเกือบเกือบสามขีดนะครับถ้ามีปลอกด้วยก็ สามร้อยเจ็ดสิบสี่กรัมนะครับปลอกหนักนะครับผมปลอกนี่หนาๆเลยนะครับผมบอกเลย คมกริบนะครับความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม มีเกรดพรีเมียมงาน แบรนด์แบบนี้นี่ความคมนี่เนียนกริบนะครับไม่มีบิ่นไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ คมแบบว่า หวานเจี๊ยบนะครับผม เข้ามือมานี่ไม่ต้องร้องเลยครับผมบอกเลยเลือดท่วมแน่ สวยจริงนะครับคมกริบเล่มนี้ผมบอกเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับสินค้ามาพร้อมกล่องพีเกรดพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับผม เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับนี่ ตรงสันนี่ laser number ทุกเล่มนะครับผมมีเลขนะครับ กล้องมองไม่ค่อยชัดนะครับผม นี่เห็นเลขไหมครับ ของดีแน่นอนครับพี่ๆครับ ผมมีของมาแค่สิบเล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีดพกสั้นทรงโบวี่เกรดพรีเมียมนะครับ เล่มนี้ปอกหนังแท้แกะลายสวยๆนะครับสองชั้นนะครับเนียนกริบ ผมมีของมาแค่สิบเล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ๆครับ สวยแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม เล่มนี้เกรดพรีเมียมครับงานเนียนกริบปลายแหลมนะครับใช้ป้องกันตัวสบายนะครับผม เหลือๆเลยครับมีกาดเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใช้งานหรือว่าเก็บสะสมนี่ก็ได้หมดนะครับเหล็กทนสนิมนะครับผม เป็นมีดนำเข้าไม่เหล็กจะทนสนิมไม่เหมือนงานช่างไทยนะครับ สวยแน่นอนนะครับผม หนาๆเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับผม สะดวกทาง ไลน์ โอ เอ นะครับและแอด ไลน์ โอ เอ กันมาเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้นะครับผม เล่มนี้สวยแน่นอนนะครับผมพี่ๆครับ ราคาเบาๆนะครับกับเกรดพรีเมียมขนาดนี้นะครับเก้าร้อยบาทเท่านั้นครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผมถ้าโอนลดให้นะครับห้าสิบบาทสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม สวยแน่นอนนะครับมีของมาไม่เยอะนะครับขายแบบหมุนเวียนเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆนะครับถ้ารุ่นไหนขายดีจะนำมาใหม่นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนช่วยติดตามนะครับผม เล่มนี้สวยจัดคมจริงนะครับผมบอกเลยนะครับผม นะความคมนี่แบบว่า ของจริง รับประกันของสวยคมกริบตรงปกให้ทุกเล่มนะครับชื่อนี้แมนมีดเดินป่าไม่มีเสียแน่นอนนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยดูคลิปนะครับผม แมนมีดเดินป่าขอบคุณจากใจนะครับ เล่มนี้สวยแน่นอนพร้อมพกพานะครับตัวลงตัวล็อกนี่แกะลายหมดนะครับผม ของดีนะครับเนียนกริบ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผมเล่มนี้สวยจริงพี่ๆสั่งซื้อกันมานะครับมีมาแค่สิบเล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ช้าอดหมดนะครับผมเพราะมีของมาไม่เยอะนะครับถ้าขายดีเดี๋ยวจะนำมาใหม่นะครับ เนื่องจากราคามันค่อนข้างสูงนะครับเป็นมีดเกรดพรีเมียมนะครับผม ได้กำไรบางๆนะพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับเหล็กคุณภาพสูง แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ